ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงบ่ ใช่ค่ะพี่เหมียวเนาะค่ะ นั่นแหละจ้ะได้ยินเสียงพัดลมแห้งบ่ ถ้าฉันสิเปิดไว้จั่งซี้โอเคบ่เนี่ย ถ้าฉันสิเปิดไว้เนาะ ฉันสิเปิดไว้ให้ได้อันนี้นะ อ๋อคุณ FF คุณ FF น่าจะขึ้นไลฟ์เนาะคุณ FF น่าจะขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวยายนาวจะขึ้นไลฟ์แค่ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวยายนาวจะไปช่วยคุณ FF ไปเที่ยวบ้านคุณ FF ดีไหมเพื่อนๆดีไหม เห็นแล้วดิ้งขึ้นมาหน้าโทรศัพท์ยายนาวแล้วเพราะว่ายายนาวไปกดกระดิ่งไว้แล้ว เพื่อนๆว่ายังไงดีไหม ดีไหมยายนาวว่า เนี่ย ลงอาจจะลงไลฟ์ก็ได้ลงไลฟ์แล้วก็ไปช่วยคุณ FF ดีไหม นึกถึงฝรั่งมาจีบพี่สาวผมไปบอกเขาโอเคโอเคเขาก็กัดก็ตามมาเลยแล้วยังไปว่าเขาตามมาทำไมก็ตัวเองไปโอเคบอก ก็นั่นแหละจ้ะก็นั่นแหละ เจ้ามาบอกให้ยายนาวโอเคโอเคโอเค yes โอเค yes นี่เออ อันนั้นแหละก็บังกะโลปั๊มปั๊มนี่โอ้โห คุณเหมียวบอกว่าอย่าไปปั๊มปั๊มตะเลิดเด้อคุณเหมียวเพิ่นสั่งไว้เนาะเพิ่นย่านหมู่เพิ่นไปตะเลิดตะเลยเนาะไปโกอินเตอร์ตะเลิดตะเลยยายเหมียวแล้วเลยสั่งไว้เนาะว่าจะไปตะเลิดตะเลย ยายนาวว่า ยายนาวว่ายายนาวว่าเอายังไงดีเพื่อนๆเพราะว่าเห็นคุณ คุณอะไรนะคุณ FF เนาะตึ้ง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 บอก no กันก็หมดเรื่องสปิโนฮะเพิ่นอยากเว้านำเฮานั่นแหล้วเฮาสิไป no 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 อย่างเดียวได้เหรอจะไป no no เผื่อเขา ก็อยากคุยอยู่น่ะนะก็อยากคุยอยู่นะจะไป no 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 แล้วทีนี้จะโอเคจะโอเคประมาณเนี้ย ได้ไหมล่ะอืมใช่ไหมใช่ไหมคะ แม่นบ่ค่ะบอก no no ก็หมดกันไปเลยอ่าใช่ไหมอืม บอก no no yes yes no no เนาะ ตอนนี้คุณ FF คุณ FF ขึ้นเวที เออใจเราก็ห่วงเพื่อนอยู่เนาะใจเราก็ห่วงเพื่อนนะคะ ใจเราก็ห่วงเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่ายังไงคะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้งั้นก็บอกโอเคบังกะโลปั๊มปั๊มผม <laughs> ครับผมแล้วกันนะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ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 ยายนาวก็ เห็นไหมเย็นเย็นเลยเย็นแล้วนะคะโทรศัพท์เย็นแล้วคุณเพชรจะหนวกหูนิดนึงนะคะยายนาวเอาโทรศัพท์ ให้พัดลมเป่าด้านหลังให้โทรศัพท์ยายนาวเย็นเย็นเย็นแป๊บหนึ่ง เย็นแป๊บหนึ่งให้โทรศัพท์เย็นแป๊บหนึ่งโทรศัพท์ร้อนแล้วมันจะไม่เสถียร นี่ เย็นแป๊บนึง อะไรหัวกระจะ กากากหัวเราะกากากไปเลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอบคุณเนาะค่ะ เนี่ย ยายนาวก็ ใจหนึ่งใจสองได้ค่ะเพื่อนๆ ใจหนึ่งใจสอง ใจหนึ่งใจสองนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวขึ้นใหม่ดีกว่าไหมไปช่วย FF ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว FF ไม่มีเพื่อน ทุกคนว่ายังไงคะ ว่ายังไงว่าจังใดว่าจังใดคะว่าจังใดว่าจังใดว่าจังใดอ๋อยายนาวผมจะไปเจอบ้านป้าออนแต่เราไม่มีเบอร์ติดต่อกัน แล้วไม่มีไลน์ ด้วยจะทำยังไง เอ้า แล้วเมื่อเช้าเนี่ยทำไมไม่ ก็ฉันก็ได้ยินพวกคุณคุยกันอยู่ว่า จะไป แล้วทีนี้น่ะถ้ายายนาวเนาะในการไลฟ์สดยายนาวจะบอกให้เพื่อนน่ะให้เพื่อนน่ะส่งเบอร์มาแล้วยายนาวก็จะสแคปเอายายนาวสแคปเอาปุ๊บก็บอกให้เพื่อนน่ะลบออก ยายนาวจะทำอย่างนี้อย่างเช่นคุณสาวเช่นเดียวกันคุณสาวหรือว่าคุณพี่สาครหรือว่าใครๆเนี่ยที่เขาต้องการที่ว่าอยากจะติดต่อเราแบบที่ว่า ได้แบบชัดเจนน่ะยายนาวจะทำอย่างนั้น เวลาเขาขึ้นไลฟ์ก็ขอเบอร์เขาสิ มันต้องมีเบอร์ แล้วลบออกเนาะใช่ ยายนาวก็ทำอย่างนั้นกับเพื่อน ยายนาวก็ทำ